สวัสดีมนุษย์โลกทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเติ้ลเคนแมน Channel หลังจากที่คลิปที่แล้วเราทำกระบวนท่าทั้งหมดของปราณตะวันไปแล้ว วันนี้ผมจะมาทำกระบวนท่าทั้งหมดของปราณเพลิงครับ เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีการ spoil ตอนเรื่องหน้าในเนื้อเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับ ถ้าใครไม่อยากรู้ spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับ สำหรับปราณเพลิงในเรื่องดาบพิฆาตอสูร จะมีผู้ใช้ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นทั้งหมดสามคน คือ เรนโงคุชินจูโร่ เรนโงคุเคียวจูโร่ และคันโรจิมิตสึริ ก่อนที่ภายหลังคันโรจิมิตสึริ จะดัดแปลงปราณเพลิงของตัวเองมาเป็นปราณความลับ และกระบวนท่าทั้งหมดของปราณเพลิงในเนื้อเรื่องจะมีทั้งหมดเก้ากระบวนท่า แต่จะมีปรากฏออกมาให้เราได้เห็นแค่เพียงหกกระบวนท่านั่นก็คือ ปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่ง เพลิงณเส้นขอบฟ้า เป็นกระบวนท่าที่ใช้ความเร็วพุ่งเข้าหาศัตรู ก่อนจะปิดชีพด้วยการฟันคอศัตรูภายในดาบเดียว ปราณเพลิงกระบวนท่าที่สอง อาทิตย์ศาสตร์สอง เป็นกระบวนท่าที่ผู้ใช้จะฟันจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนพร้อมกับเปลวไฟที่รุนแรง ปราณเพลิงกระบวนท่าที่สาม เพลิงผลาญสรรพสิ่ง เป็นกระบวนท่าที่ปล่อยเปลวไฟลุกท่วมดาบและฟันลงมาจากทางด้านบน ปราณเพลิงกระบวนท่าที่สี่ คลื่นเปลวเพลิง เป็นกระบวนท่าที่ใช้การฟันเป็นวงกลมเพื่อโจมตีศัตรูหลายเป้าหมายและสามารถยังใช้มาเป็นการป้องกันได้อีกด้วย ปราณเพลิงกระบวนท่าที่ห้า พยัคฆ์เพลิง เป็นกระบวนท่าที่ผู้ใช้พุ่งออกไปพร้อมใช้ดาบฟันไปข้างหน้า แล้วเกิดไฟรูปพยัคฆ์ห่อหุ้มร่างกายตัวเองไว้ ปราณเพลิงกระบวนท่าที่เก้าเพลิงชำระ เป็นกระบวนท่าที่ผู้ใช้ จะพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วสูง ปลดปล่อยเพลิงออกมาเป็นคลื่นพายุเพลิงที่รุนแรง เป็นท่าไม้ตายที่ทรงพลังที่สุดของปราณเพลิงเพื่อใช้ในการตัดสินแพ้ชนะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับปราณเพลิง แล้วคลิปวิดีโอหน้าผมจะมาทำปราณอะไร ใหม่ๆให้ดู รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ